หน่อยเออ
ไป
ต้องไงเออเอาให้นับเลยเอาให้นับเลยลงเลย
ไปต่อไปหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีต่อไปต่อไป
สุดท้าย มีอะไรน้องชาย
ไปต่อไป
ไม่สุดท้าย
สิบวิสิบวิ
ไฟขับมาแล้วสี่ไฟ ห้าไฟแล้วเขาแย้งมาขอเสียงปรบมือต้อนรับอ๋องหลักสี่ อ๋องแก้มแก้มไวรุ่นเอาให้นวนครแตกเลยวันนี้
แต่แล้วผมบอกเลยตัวนี้นะครับ เลี่ยมพระครับเป็นช่างเลี่ยมพระครับ เขามาจากไหนไม่มีใครรู้ครับผม
แม้แต่ผีเน่าและโลงผูกก็ไม่อาจระบุชื่อเขาได้นะคนนี้ ขอเสียงปรบมือหน่อย ไอ้มันต้องอย่างนี้ดิวะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟต์คลับปทุมธานีนะครับซ้ายมือชื่ออะไร
ซานโต๊สครับ
ซานโต๊สครั้งแรก
ครับ
ที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมโอเค มาจากไหน
มาจากธรรมดาครับ
อาชีพอะไรครับ
เด็กปั๊มครับ
อาเด็กปั๊มขวามือคุณหน้าอันดีชื่ออะไรครับ
ของหลักสี่ครับ
อ๋องหลักสี่อาชีพอะไรครับ
รับเลี่ยมพระครับ
มาจากหลักสี่ใช่ไหม
มาจากลพบุรีครับ
มาจากลพบุรีแต่ชื่อหลักสี่
บ้านเกิดอยู่หลักสี่ครับ
โอเคครับโอเค เรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงออกมาแต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัว จงเอาชนะมันครับเอาหันหน้าชนกันหันหน้าชนกัน ชกมวยสากลนะครับพี่สามนาทีนะเต็มที่นะไม่ต้องออมนะไม่ต้องออมนะ ชนมือชนมือ ฟันฟันยาง โอเค
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดั
สุดเลยไปไปสุดเลยหันไปสุดเลยไปสุดเลย
โอ้
ง
ถอยไปอีกพี่อ๋องถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก
ย
พี่อ๋องพร้อมไหม ซานโต๊สซานโต๊สพร้อมยัง พร้อมนะ
ๆมีสิทธิ์ไม่ครบยกนะครับผมพูด
ไฟ ต่อไป
อย่ากระพริบตาคุณผู้ชมมาอย่ากระพริบตา
เลยมีสิทธิ์ไม่ครบ
โอ้ยนี่ไง
ตีกันแล้ว
โอ้ยห้าไฟของอ๋องหลักสี่นะวันนี้ อุ้ยน่าสะบัดหลักไหม
ได้ได้ได้ต่อไปต่อไป
ขอเข้มเข้มหน่อยขอเข้มเข้มเดือดเดือดหน่อย
เทส
ตบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่เลย
เออ
ต้องเงี้ยต้องอย่างเงี้ยนะคนละคน ใส่เออใส่ไปเมียวเลยใส่ไป
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
ไม่ต้องเก็บแรงกลับบ้านนะทั้งคู่ซ้อมมาตั้งนานเอาเลย
ต่อไปต่อไปต่อไป
มีนับมีนับนะคู่นี้อย่ากระพริบตานะ
ไปต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไป
โอ้ยน่า เออ
อย่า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 มาตรงกลาง ไฟ
ขอเข้มเข้มหน่อยขอเข้มเข้มหน่อยเออ
ไป
ต้องไงเออ
ต่อไปต่อเลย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 
อยากดูมวยมันส่งเสียงดังๆหน่อย เออเออเอาให้นักเลยเอาให้นักเลย
ไปต่อไปต่อไปต่อเลย
ไปวัยรุ่นใส่ไป ใส่ไป โอ้โหอุ้ยหนัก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 ครับคู่นี้สากลหนักหนักครับ
ต่อไปต่อไปต่อไป
มีเท่าไหร่เดินไปวัยรุ่น
ต่อได้ต่อไปต่อไป
เวลาเหลือไม่มากแล้วเวลาเหลือไม่มากแล้ว เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีต่อไปต่อไป
หนึ่งนาที สุดท้าย มีเท่าไหร่ต้องฉายแล้ว
หมดยังหมดยังยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยลุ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 ย
เอ้ย เอ้ยผมดูเนี่ยคืนเนี่ย
ต่อไปต่อไป
เอาหน่อยวัยรุ่นเอาหน่อย
โอ้
ต่อไปต่อไปเหรอ
ย ดอกนี้หน้าหงายครับผม
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยสามสิบวิสุดท้ายแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยสามสิบวิสามสิบวิเอาสามสิบวิเอา
สามสิบวิแล้วใช้ไป
สามสิบวิแล้ว
ใช้ไป
สามสิบวิแล้ว เออ เดินเลยเดินเลยเบี้ยวไป
ต่อไปต่อไปต่อไป
ไปอย่าให้คาคา เอออย่างนั้นแหละ
อย่าอย่าอย่าแค่อย่าตรงกลาง
ยี่สิบวิสุดท้ายครับยี่สิบวิสุดท้าย
ยี่สิบวินะยี่สิบวินะ ไป
ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลย
ต่อไปต่อไปเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม
โอ้
เอ้
โอ้ยสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
ย เอ้ยต่อไปต่อไป สิบวิสิบวิเอาหน่อย
ได้มาเลยได้มาเลยเอาเลย
สิบวิสิบวิ เอาอีกไป
สิบวิสุดท้ายแล้ว
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
โอ้ยหมดเวลา
โอ้ยแม่แล้วไม่ไม่ ไม่หมดนี่มีเรื่อง
เอาเรื่อง
พี่อ๋องพี่อ๋องพี่อ๋อง
แม่ ชกเสร็จก็ขอโทษขอโพยกันไปครับผมเป็นภาพที่สวยงามครับ
เอาปัญญามาปัญญา ปัญญาปัญญาขาดมา มีอะไรพูดกับกล้องไหมไป
ครับและในอีเวนต์นี้นะครับต้องขอขอบคุณกลุ่มเอแจกนวนครนะครับเสียชิดนวนครครับกลุ่มหลอกล่ออยุธยาชุดเฉพาะกิจคลองหลวง
เป็นไงครั้งแรก มาพี่อ๋องมีอะไรฝากบอกคนน้องๆหนูๆไหม
ออกแรงมารายการนี้ได้ครับ
และร้านเฟอร์นิเจอร์ครับโมเดลล้อครับคุณไก่ครับซออีทสบู่บีไว้
โอเคโอเคไปไปไปเชิญพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนนู่นเลย
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมน